สวัสดีครับ สวัสดีข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสาระความรู้ต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงของเงินดิจิตอล 10,000 บาท มาบอกกันในวันนี้เพิ่มเติมสินค้าต้องห้ามเป็น 18 รายการนะครับ แล้วก็วงเงินงบประมาณก็ได้ตัดงบประมาณของธกส.ออกไปนะครับ จะกระทบหรือไม่เรามาดูกันนะครับ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นนี้มาจากทางกระทรวงการคลังนะครับ ตามไทม์ไลน์ที่ได้ระบุเอาไว้ในวันที่ 10 กรกฎาคม 67 นะครับ เป็นการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการ เพื่อสรุปเงื่อนไขทั้งหมดของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ และในการประชุมก็ได้มีการสรุปในการเพิ่มสินค้าต้องห้ามเข้าไปในรายการทั้งหมดที่มีอยู่ 16 รายการเป็น 18 รายการนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1. ลอตเตอรี่ 2. เหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์นะครับ 3. บุหรี่ยาสูบ 4. ถึงข้อ 7 นะครับ เป็นยาเสพติดทุกประเภทนะครับ ข้อ 8 เป็นบัตรกำนัล ข้อ 9 เป็นบัตรเงินสด ส่วนข้อ 10 ถึง 13 นี้เป็นอัญมณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยนะครับต่างๆ ส่วนข้อ 14 ก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ข้อ 15 ก็เป็นก๊าซนะครับ ส่วนข้อ 16 ก็เป็นภาคบริการทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผม ร้านเสริมสวย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ส่วนข้อ 17 และ 18 ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก 2 ข้อนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าข้อ 17 ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง และนั่นก็หมายถึงข้อ 18 ก็โทรศัพท์มือถือก็ไม่สามารถใช้เงินดิจิตอลซื้อได้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าต้องห้ามทั้ง 18 รายการนะครับ ส่วนกำหนดการลงทะเบียนนะครับ ก็อย่างที่ตามไทม์ไลน์นะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับ ทั้งหมดนี้รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็ต้องรอแถลงการจากท่านนายกเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดนะครับ และในไทม์ไลน์ในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายชุดใหญ่นะครับมีท่านนายกเป็นเข้าร่วมประชุมด้วย และวันที่ 24 กรกฎาคมก็จะเป็นการแถลงการจากท่านนายกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้รอการแถลงการจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับของรายละเอียดโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาททุกอย่างนะครับ รายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเพิ่มเติมส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่ใช้เครือข่ายของโทรศัพท์มือถือเป็นแบบรายเดือนนะครับ ไม่สามารถใช้เป็นแบบเติมเงินได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้เป็นระบบเติมเงินก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นระบบแบบรายเดือนได้นะครับ และลงทะเบียนยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ส่วนอีกเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกี่ยวกับงบประมาณจากเดิมที่ระบุไว้ของงบประมาณปี 67 68 แล้วก็งบประมาณของธนาคารธกส.นะครับ ซึ่งได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าจะยกเลิกงบประมาณจากธนาคารธกส.นะครับ เพราะว่าอาจผิดวัตถุประสงค์ของธนาคารธกส.ในการใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ จึงทำให้เงินทุนลดลงไปจาก 500,000 ล้าน ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 450,000 ล้านบาท ซึ่งทางโครงการก็ยังคงยืนยันว่าทุกคนที่มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ ก็ยังคงได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ เนื่องจากว่า อาจจะมีประชาชนที่มีสิทธิ์บางส่วนไม่เข้าไปรับสิทธิ์เงินดิจิตอลหรือไปยืนยันตัวตนนะครับก็อาจถ้ามีเงินจำนวนนี้เหลือเพียงพอที่จะโอนให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนที่มีสิทธิ์นะครับย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงขอให้รอประกาศจากท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับถึงรายละเอียดทั้งหมดที่แน่นอนและแน่ชัดนะครับในการรับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาททุกคำถามทุกปัญหาต่างๆนะครับอีกเรื่องที่มาย้ำเตือนกันนะครับคือให้ระวังภัยกลุ่มมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงให้ท่านเข้าไปลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทผ่านทางลิงก์ต่างๆนะครับแล้วก็ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านทางลิงก์หรือข้อความ SMS ต่างๆที่เป็นของลิงก์ปลอมของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับขอย้ำว่ารัฐบาลให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะครับโดยดาวน์โหลดได้ทางโทรศัพท์มือถือของท่านเองไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับและให้ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของทางหน่วยงานของรัฐที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับและให้โปรดระวังแอปพลิเคชันหรือลิงก์ต่างๆของกลุ่มมิจฉาชีพที่เป็นลิงก์ปลอมที่จะส่งผ่านข้อความต่างๆมาหาท่านนะครับถ้ามีลิงก์หรือข้อความที่น่าสงสัยส่งมาหาท่านก็อย่ากดเข้าไปดูเป็นอันขาดนะครับอาจเป็นกลุ่มมิจฉาชีพได้ทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะนำเสนอกันครั้งต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนายแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ